ไปแล้วนะครับ กับแซ่บนัวครัวเลาะท่ง มื้อนี้ผมก็สิพาไปเบิ่งอีพ่อนะครับ ว่าสิได้ปลาหยังมื้อนี้ ไป ไป ไปเบิ่งอีพ่อนำกัน อีพ่อได้ปลาจักโต ได้อยู่บ่
โอ้ย ได้แล้วเว้ย มาแต่เช้า
อยู่ไส
พุ้นเด้
ใส่โตปลา
เด้นั่น ดึงขึ้นมาเบิ่งติ นั่น โว้ย เหยียบหนามห่านี่ ฮู้บ่ปลาหยังนี่
บ่ฮู้
แม่ พ่อสิบอกให้ อันนี้มันคือปลานวลจันทร์ ไอ้ ตัวใหญ่บ่นี่
มีขี้บ่
โอ้ย มาคักสิเว้ย อยากบ่บักหล่า
เฮ็ดอิหยังกิน
ห้วย ก็ว่าสินึ่งจ้ำแจ่วลวกผัก
นะครับ จั่งผ่าขี้
เจ็ดบาท
หลังจากขูดเกล็ดแล้วก็ผ่าท้องเลยครับ
มาเบิ่งผ่าท้อง
พร้อมผ่าต่อ
มันเด้นี่
ใส่บักหลาย โอ้ย พุ่นน่ะ มัน โอ้
ขี้มัน
ขี้มันก็มี
ขี้ทั้งขี้ทั้งมันน่ะหมกได้
อันดับแรกก็หั่นหัวสิงไคครับพี่น้อง แล้วเอาเครื่องปรุงทั้งเบิดมาตำในครก เทเครื่องปรุงใส่แล้วก็คน ใส่เกลือลงไป นึ่งปลาจ้ำแจ่วแซ่บนัวครัวเลาะท่งของผม เป็นจั่งใดครับหน้าตา เป็นตาแซ่บบ่ เป็นตาแซ่บบ่ครับ มากินนำกัน จิ้มแจ่วเลย นี่นะครับ มาเลยครับ มากินนำกัน